โอ้ยแม่งโคตรกากเว้ยโดนแค่พี่โดนพี่ชายมึงแค่ถีบทีเดียว มึงก็ไปสักไกลแล้ว <laughs> ฮ่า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 แม่งโคตรขี้กลาดเว้ยกากเว้ยกากกากกากไอ้กากเอ้ยฮ่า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 ทอสู้กับฉันนี่มันโคตร ไม่อยากทำ ไม่อยากเลย เฮ้ยแต่ต้องหยุดมันให้ได้ เฮ้ย ฮะ จะฆ่าพี่ใช่ไหมเนี่ย เออ เฮ้อ โคตรพ่อแม่มึงตายสัตว์เฮ้ย ฮะ ไหนคิดว่าฉันจะฆ่าพี่ชายโง่ๆของฉันเหรอ พี่ชายฉันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ พี่ชายฉันเป็นที่ดีสำหรับฉัน เฮ้ย กลับบ้านเถอะพี่ชาย เออ กลับไปหาพวกนั้นกัน ทำไม ฉันเหมือนเคยเจอเขามาก่อน <laughs> พี่ชายผมรักพี่ฮะ แล้วก็พี่ก็รักน้องเหมือนกัน พี่ไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปหางานฮะ เดี๋ยวพี่ไปหาอะไรมาให้กินนะ ฮะ รออยู่นี่แหละ <laughs> ฮะพี่ชายคงแบบนี้ว่าสุขใสแน่ ก่อนที่เราจะไปปรโลกกัน เออ เอ๊ะ ฮะ อืม อ้าวมาทำอะไรตรงนี้ล่ะ แล้วพ่อแม่เธออยู่ไหนจ๊ะ ฮะ ฮะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าทำอะไรน้องฉันนะ เออ พวกเราไม่ได้มาร้าย เรามาดีจ้า ไม่ต้องห่วงแล้วนะ เออ อันนี้นะ ฉันให้พวกนายก่อนที่พวกเราจะไปปรโลกกันน่ะ เอ๋ปรโลก มันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณนายทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่นายต้องการเลย ว่าแบบนั้นก็ดีสิฮะ อย่างนี้เราก็ได้อยู่ด้วยกัน <laughs> งั้นพวกเราขอไปปรโลกก่อนนะ ฮะเออ ปรโลกเหรอ ที่ไหนน่ะ
ฉันขอโทษนะ
เฮ้ยวันนี้วันโคตรเซ็งเลยอ่ะเจ็บชิบเป๋ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้แหละ
ถ้าเจอไอโอบีแล้วก็กูจะฆ่ามึงให้ตายเลย
มันไม่มีปัญหาอะไรมากซะหน่อย เพราะฉะนั้นมันก็โอเค
เฮ้ย พวกนายพูดหมายความว่าไง แล้วพวกนายสองคนขอถามจริง พวกแกเป็นใครกันแน่
หมายความว่าไงอ่ะที่ต้องการจะรู้อ่ะทั้งที่พวกเราเคยอยู่ยุคก่อนอ่ะ ยุคก่อนเหรอ หมายความว่าไงอ่ะ อ้าวก็ยุคก่อนน้องเคยมอบพลังให้กับแซนสเกลตันสองคนไง น้องจำไม่ได้เหรอ จำไม่ได้ หมายความว่าไงพี่ เดี๋ยวหมายความว่าไงยุคก่อนอ่ะ อีวิแซนเมกา ทำไมฉันจำไม่ได้นะ ก็น้องมันก็ไม่แปลกหรอกเพราะน้องมอบพลังวิเศษให้กับแซนสเกลตันสองคนนี่ เดี๋ยวนะแซนสเกลตันสองคนคือใครอ่ะ
ดราก้อนกับโอบีเปล่า